ภาค่ะบุคคลที่เหมาะสมท่านมองว่าเป็นใครคะ
มา ถ้า ดูชื่อตอนนี้นะ ก้าวไกลก็อยากเป็นประธานสภา เห็นมีชื่อคุณณัฐวุฒิกับคุณธีรชัยโผล่มาใช่ป่ะจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วน เพื่อไทยก็เขาก็ต้องการหมอชลน่าน ใช่ไหมทีนี้สองฝ่ายนี้ตกลงกันไม่ได้ ไม่ตกลงกันไม่ได้ก็จะไป เชิญอาจารย์วันนอร์ ซึ่งเป็นอดีตประธานสภา มาเป็นอาจารย์วันนอร์ก็บอกแก่แล้วไม่เอาแล้ว นะครับ79นั่งนานก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็มาดูเท่าที่มีอยู่เนี่ย ใครเป็นใครล่ะ นี่ประธานสภาเนี่ยนะจะบอกจะหนุ่มจะแก่ไม่สำคัญหรอก นะแต่มันต้องมีประสบการณ์ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะ เป็นไม่ได้ทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเอาคนไม่เคยเลยนะหรือเพิ่งเป็นสส เพียงข้างเดียวเนี่ยนะมันลำบาก ลำบากจริงๆนะ นี่ถ้า คนที่ก้าวไกลเขาจะให้เป็นก็เป็นสสสมัยเดียว เหมือนอย่างผมเนี่ย เจ้าหน้าที่สภาก็อยากให้เป็นประธานสภา ใช่ไหมฮะ ก็บอกจะได้จัดการสสได้เพราะผมมันมีความเด็ดขาดเนี่ย นี่ผมบอกผมเป็นไม่ได้หรอกผมเป็นแค่สมัยเดียวเองประสบการณ์ยังไม่พอยังไม่เก๋าพอ นี่ก็มาเทียบ3คนนี้ก็สสใหม่ของก้าวไกลแต่หมอชลน่านก็เป็นสสมา6-7 สมัยแล้ว เคยเป็นรัฐมนตรีแล้ว เคยเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้ว นะครับอันไหนมันเก๋ากันล่ะ ใช่ไหมฮะ มันก็ควรจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์จริงๆไม่ว่าใครก็ได้มันก็ไปเชิญใครมาก็ได้ ถูกไหมผมยังถอยผมยังไม่ยอมเป็นเลย
หมายความว่านายแพทย์ชลน่านเหมาะสมที่จะเป็นประธานสภา
ถ้าถามตอนนี้นะ ถูกไหมถ้าถามตอนนี้
ตอนนี้ที่คุณพิธายังติดเรื่องคดีถือหุ้นสื่ออยู่ค่ะท่านมองว่ามีโอกาสที่จะรอดไหมคะหรือว่าจะที่คุณพิธาจะโดนเชือกจากตรงนี้ไหมคะ
คือผมไม่ได้เห็นหลักฐานนะ มันก็ฟังแต่ข่าวเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าพยานหลักฐานมันชัดเจนไหมถ้าเอาพยานหลักฐานมันกองอย่างนี้นะผมเอาข้อกฎหมายมาดูนะถามนี้ผมก็ตอบได้เลยเฮ้ยรอดไม่รอดเหมือน เวลาขึ้นศาลนะ ผู้พิพากษาก็จะดูพยานหลักฐานใช่ไหมแล้วกฎหมายก็มีอยู่แล้วเนี่ย นะไม่ใช่อยู่ดีนี้ให้ศาลตอบเลยศาลก็ตอบไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่มีข้อเท็จจริงเพียงพอใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เห็นทราบว่ากกต.กำลังตรวจสอบอยู่ใช่ป่ะ นะกกต.ก็ต้องดูว่าตกลงเป็นไง มีหุ้นไปไงเมื่อไหร่มีหุ้นตั้งแต่พ่อโอนมรดกให้แล้วตรงนี้รับไว้ทำไมไม่จัดการกำลังมีการฟ้องร้องเพื่อ ที่ศาลปกครองกำลังได้ผลประโยชน์อยู่เลยยังไม่ถอนหุ้นเพื่อรอรับผลประโยชน์ตรงนี้เปล่าบริษัทยังเปิดอยู่ไหมมีผลกำไรไหมมันต้องดู
ค่ะ
ถูกไหมผมก็รู้แต่ข่าวแค่นี้ นะก็ไม่กล้าพูดหรอกพูดตรง
ถ้าสมมติว่าคุณพิธาไม่รอดจริงๆแล้วก็ พรรคของทางก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เราอาจจะเป็นพรรคอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทิศทางของพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยจะเป็นยังไงคะมีโอกาสที่จะตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคอันดับสองไหมคะ
ผมเนี่ยเป็นมิตรกับทุกคนนะ นอกจากเผด็จการ